โอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาชมการ test ในส่วนของตู้เชื่อมนะครับ POLO S-ARC200 นะครับกับลวด 3.2 นะครับของยาวาต้านะครับผมตัวนี้กระแสไฟนะครับที่เขาแนะนำมานะครับผมทั้ง 3 ท่านะครับก็จะเป็น 70 130 นะครับเราก็ต้องมา test กันก่อนนะครับว่าในส่วนของตู้เชื่อมนะครับของเราเนี่ยที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับใช้กระแสไฟได้เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนนะครับคือทุกตู้เนี่ยจะต้องได้ test อยู่แล้วนะครับผม 2.6 3.2 นะครับอันนี้ต้อง test ทุกไซส์นะครับไม่งั้นเวลาเราไปใช้งานจริงเราก็จะไม่รู้นะครับว่าตู้เราเนี่ยมันจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนะเบื้องต้นเราก็ปรับตามกระแสนะครับที่เขาแนะนำมาก่อนนะครับเลยนะครับแล้วก็ปรับไปที่ 70 ก่อนนะครับ 70 นะครับ80 นะครับผม90 นะครับ แล้วก็100 120 นะครับ แล้วก็130แล้วก็140นะครับ แถมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวเชื่อมกันนะครับโอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการ test กระแสไฟไปแล้วนะครับผมตั้งแต่70 80 90 100นะครับแล้วก็120นะครับผมก็110ไม่ test นะครับกระโดดมา120แล้วก็130 140นะครับเราจะสังเกตนะครับกระแสไฟนะครับยิ่งเพิ่มเยอะนะครับลวดก็จะหลอมละลายได้ดีขึ้นนะครับบ่อหลอมนะครับก็จะโตนะครับผมแนวเชื่อมก็จะโตตามนะครับตามลำดับของกระแสไฟนะครับยิ่งลวดที่มีขนาดใหญ่นะครับกระแสไฟก็ต้องเยอะตามนะครับผมตัวนี้ก็เป็นลวด 3.2 นะครับเพราะว่า 2.6 เราทำไปแล้วนะครับผม 3.2 เรายังไม่ได้ test นะครับสำหรับตู้ POLO นะครับ S-ARC200 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้ 200 แอมป์นะครับก็ถือว่าในการปรับแอมป์นะครับกับ ตู้เชื่อมมาตรฐานโดยทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าตู้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับผมปรับได้ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับก็สำหรับตู้ POLO นะครับผม S-ARC200 นะครับก็ถือว่า ลองปรับกระแสไฟตามลวดแล้วนะครับผมก็ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อตู้มาใหม่นะครับก็อย่าลืม test นะครับผมก่อนที่จะเอาไปใช้ในหน้างานจริงนะครับเราจะได้ปรับไฟได้ถูกนะครับผมนะตามความเหมาะสมนะครับ ตามความหนาของเหล็กนะครับผมนะเราจะสังเกตนะครับลวดนะครับยิ่งมีขนาดโตขึ้นนะครับกระแสไฟก็ยิ่งต้องเยอะตามนะครับผมดังนั้นนะครับผม ตู้นะครับที่เราซื้อมาใช้นะครับนะเราต้องดูแอมป์ด้วยนะครับผมว่าแอมป์มันพอสำหรับลวดไหมนะครับจะซื้อตู้ก็ต้องดูลวดที่เราเชื่อมดูหน้างานด้วยนะครับผม สำหรับตู้นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับลวด 3.2 นี่ถือว่าผ่านเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับกับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการปรับไฟนะครับผมสำหรับลวด 3.2 นะครับกับตู้ POLO S-ARC200 นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ซ่อมสร้าง Life Story สวัสดีครับ